แต้จิ๋วมันเป็นยังไง แล้วซัวเถาล่ะ อยู่ที่ไหน ได้ยินกันมาตั้งแต่เด็ก วันนี้ไทยคำจีนคำลัดฟ้ามาเก็บภาพและความรู้สึกดีๆ
ปลาจาระเม็ดเล็กนะน่ารักไหมฮะน่าไว้ในตู้นะฮะแต่ว่า ไม่เป็นไรครับไว้ในท้องดีกว่า
ฝากพี่ฝากน้องที่รักดูกันยาวๆ จนจบคลิปนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่กลางเมืองซัวเถาหรือว่าที่จีนกลางเรียกว่าสั้นโถครับ เราจะพามากินข้าวต้มที่ดังที่สุดในเมืองนี้ดูชื่อฮะ อูจี้ไอตัวจี้เนี่ยก็ที่เมืองไทยมีชื่อร้านภัตตาคารที่ชื่ออะไรกี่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 ทั้งหลายเนี่ยคือตัวนี้นะฮะเป็นวิธีการตั้งชื่อแบบท้องถิ่นโดยเฉพาะดูบรรยากาศครับ ไปครับข้ามถนนต้องระวังครับเมืองจีนรถวิ่งคนละทางกับเมืองไทยครับไปครับค่อยๆมาครับ ดูครับ คุณผู้ชมครับบรรยากาศในครัวครับ วุ่นวายแท้ฮะพ่อครัวนี่กี่คนเนี่ยนับไปไม่ถูกเลยโหน่าจะมีมากกว่า20คนนะครับที่ทำน้ำผัดกับข้าวครับต้องบอกว่าแบบนี้นะฮะร้านข้าวต้มนะฮะ วัตถุดิบนะครับ ดีที่สุดของเมืองนี้เขาจะไปกว้านซื้อมาโดยจ่ายเงินสดเอาเงินฟาดหัว ไม่มีการใช้สินเชื่อเอาสดๆไปเลยเพื่อการันตีว่าของดีที่สุดของเมือง จะต้องมาอยู่ที่ร้านนี้นะฮะเพราะฉะนั้นลูกค้ามาเนี่ยก็ ไม่ถูกแน่นอนราคาเนี่ยไม่เบาแน่นอนนะฮะแต่ว่าการันตีว่าเป็นของดีครับ ข้าวต้มธรรมดาธรรมดาฮะ มันสามารถสร้างมูลค่าได้มากขนาดนี้ที่ซัวเถาไชน่า
แนวทางทำธุรกิจมีหลากหลายแบบนะครับ ขายดีบางคนก็ขยายร้านเพิ่มสาขาออกไปมากๆ แต่สำหรับความคิดของเจ้าของร้านฟู่เยี่ยนอูจี้แห่งซัวเถา เขาพอใจกับตรงนี้แล้ว ไม่มีสาขาอื่น ไม่เอาสาขาใหม่ ไม่ขายลิขสิทธิ์ ไม่เอาอะไรเลย เพราะแค่นี้ก็ขายไม่ทัน ยอดขายปีละหลายร้อยล้านบาทแล้ว
หอยตัวนี้นะครับ ครึ่งโลนะ500 กรัม680 หยวน คูณ5ครับมันจะกลายเป็นเงินไทยฮะตัวนี้ฮะ เห็นราคาแล้วไม่กล้ากินเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะมานะครับจัดได้นะฮะจัดได้นะฮะ เงินนะฮะซื้อได้ทุกอย่างนะครับ
ไทยคำจีนคำของเราเปิดแล้วนะครับสำหรับทริปเยือนแต้จิ๋วซัวเถาพาเที่ยวแบบคุ้มค่าคุณภาพให้รางวัลชีวิตโดยการกินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบ นอนโรงแรมดีที่สุดกินอาหารร้านที่โด่งดังที่สุดสนใจให้ผมประวิทย์และทีมงานดูแลนะครับโทรมาได้เลยครับที่ 082 942 4494 082 942 4494 หรือแอดไลน์ไทย Chinese Tour น้องๆรอรับสายทุกท่านอยู่นะครับ
ก็คือไอตัวหอยนะหอยที่เป็นขดๆแบบนี้ภาษาจีนจะเรียกว่าหลัว ส่วนเสียงก็แปลว่าเสียงดังเหมือนกระดิ่ง เสียงหลัวก็คือหอยที่มันดังเหมือนกระดิ่งนะภาษาไทยก็คือหอยสังครับที่เราเคยเห็นในวรรณคดีคือทุกอย่างมันต้องเป็นที่ฝรั่งชอบพูดว่า storytelling นะฮะจีนก็มีเหมือนกัน讲故事是吧？有故事
有
啊มี story 故事ใส่เหล้าเข้าไปแล้วก็ให้มันมีไฟลุกขึ้นมาเพิ่มมูลค่าขึ้นอีกจากที่ว่าตัวหอยเนี่ยก็แพงอยู่แล้วนะฮะแพงขึ้นไปอีกแต่ว่าคนมีตังกินได้ครับสบายสบายสบาย คุณไหมคุณผู้ชม หอยทอดหอยทอด这个潮汕话叫什么？
哦，给阿罗，
ออเกียลัว
哎。
หน้าตาเหมือนเมืองไทยเลย คือทางร้านเนี่ยเขาดีใจมากเลยพอเรามาที่นี่นะโอ้โหบอกว่าต้องโชว์หน่อยโชว์ skill หน่อย ทำหอยทอดให้ดูเลยว่าหน้าตามันเป็นยังไงวิธีการทำ พอบอกว่าเป็นไทยคำจีนคำจากเมืองไทยนี่โอ้โหคนจีนชอบ มาเผยแพร่วัฒนธรรมอาหารของเขา ต้องขอบคุณนะพี่พ่อครัวด้วยนะ เป็นอีกวันนะครับที่ผมแล้วก็ไทยคำจีนคำเนี่ยมีความสุขมากเลยนะครับที่ได้เดินทางมาที่ซัวเถาแล้วก็มาชิมอาหารดีๆแบบนี้ได้มาดูวิธีการทำเมื่อสักครู่นะครับพี่ผู้จัดการบอกว่า ออหลัวเนี่ยมีการเผยแพร่ออกไปทั่วโลกนะครับรวมถึงแถวมาเก๊าฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์อะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าออหลัวของแต้จิ๋วออหลัวของซัวเถาเนี่ยคือมาตรฐานที่ทุกคนยอมรับถ้าทำแล้วมันเพี้ยนนะฮะถ้ามันไม่ใช่นะฮะให้กลับมาดูมาตรฐานที่นี่ครับฟังแล้วนี่คนเป็นลูกหลานแต้จิ๋วนี่ต้องภูมิใจนะฮะอาหารของเรานะฮะดังไกลไปทั่วโลกรวมถึงที่เมืองไทยด้วย
คำก็แต้จิ๋วสองคำก็ซัวเถา หลายคนบอกว่างงไปหมดแล้วครับตกลงมันคือที่เดียวกันหรือว่าอะไรยังไงกันแน่ นี่ถ้าไม่มาผมเองก็ยังไม่ค่อยรู้ครับขนาดเติบโตขึ้นมาในสังคมคนแต้จิ๋วมาตลอด ในยุคโบราณเมืองแต้จิ๋วหรือเตียจิวหรือเฉาโจวในสำเนียงจีนกลางเป็นศูนย์กลางการปกครองในแถบนี้มาก่อน จนกระทั่งฝรั่งเริ่มเข้ามามีอิทธิพล กดดันให้จีนครับเปิดประตูทางการค้าขายทำให้ต้องมีการย้ายอำเภอเมือง ก็คือพวกหน่วยราชการต่างๆมาไว้ที่ซัวเถา หรือว่าซัวเทาหรือว่าที่จีนกลางเรียกว่าชั่นโถ ที่อยู่ติดกับทะเลครับกลายเป็นเมืองท่าที่มีความสำคัญมาตั้งแต่ปี 1861 นู่นเลยเมืองแต้จิ๋วก็เลยลดบทบาทลงไปและผู้คนก็พูดถึงเมืองซัวเถากันมากขึ้น โดยในยุคที่จีนเปิดประเทศครับยังประกาศให้ซัวเถานั้นเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษพร้อมๆกับเมืองเซินเจิ้นจูไห่และก็เซี่ยเหมินด้วย แต่โดยรวมครับคนแถบนี้ก็พูดภาษาเดียวกันสำเนียงอาจจะเพี้ยนไปบ้างเล็กน้อยโดยนอกจากแต้จิ๋วซัวเถาแล้วในปี 1992 รัฐบาลจีนยังประกาศแบ่งเขตเมืองใหม่ออกเป็นเมืองแต้จิ๋วซัวเถาและกิ๊กเอียหรือเจียหยางที่ก็เป็นที่ตั้งของสนามบินนานาชาติที่เราบินจากเมืองไทยมาลงที่นี่ครับโดยชาวจีนทั่วไปจะเรียกภูมิภาคนี้รวมๆว่าเฉาชั่น เป็นส่วนหนึ่งของมณฑลกวางตุ้งที่ก็ต้องบอกตรงๆครับว่าพวกเขานั้นมีวัฒนธรรมที่แตกต่างแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ
ร้านนี้นะครับเน้นขนาดไหนนะฮะนี่ผักดองแบบท้องถิ่นแต้จิ๋วนี่ขึ้นชื่อเรื่องนี้นะฮะน้ำจิ้มที่จะจิ้มกับขาหมูก็จะเป็นหนึ่งแบบนะฮะคุ้นๆไหมฮะคุ้นๆไหมเหมือนศรีราชาบ้านเราไหม เต้าเจี้ยวนะฮะเต้าเจี้ยวกินกับปลานะครับ ผัดหอยทรายนะครับหลายคนนี่ติดใจนะฮะตอนก่อนที่เราไปที่เจียทงเฮงที่เชียงใหม่นะฮะเมนูนี้นะฮะ ที่แต้จิ๋วของแท้นะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับเป็นพริกน้ำส้มนะฮะ กินกับพวก พะโล้แบบนี้นะฮะก็คือน้ำจิ้มหนึ่งอย่างกินกับกับข้าวหนึ่งอย่างครับเน้นสุดๆ ถ้าไม่มาด้วยตัวเองนะครับก็จะไม่รู้ข้อมูลตัวนี้ที่คนท้องถิ่นนะฮะเฮียอึ้งนะเฮียอึ้งบอกนะฮะโอน้ำนะฮะที่เรากินกันมาตั้งแต่เด็กนะครับสามารถช่วยลดกรดยูริกได้เวลาเรากินอาหารทะเลหรือกินอาหารเยอะๆเนี่ยกินตัวนี้เข้าไปตบท้ายนะครับคนที่เป็นเกาต์นะฮะก็จะลดความกังวลลงได้นะฮะสุดยอดมากๆนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่น เชื่อไหมฮะว่าคนดังๆหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเวลาถามว่าชอบกินเมนูอะไรนะครับสุดท้ายก็ถามหาข้าวต้มขาวคือแบบมวยใช่ไหมข้าวต้มธรรมดาธรรมดานี่แหละคือเมนูสุดยอดซึ่งร้านนี้นะครับข้าวต้มขาวเนี่ยเปรียบเสมือนฮ่องเต้อีหวานไปโจข้าวต้มขาว1ชามนะครับ ซันเซียนจาลี่สาวงาม 3,000 คนฮ่องเต้แค่1องค์นะฮะมีนางสนม 3,000 องค์ก็คือมีอาหารกับข้าว 3,000 อย่างให้เลือกสรรครับ ข้าวต้มคือศูนย์กลางครับ ถูกใจไหมฮะสำหรับหลายๆคนที่ชอบข้าวต้มขาวเหมือนบ้านผมนะฮะ กัด คอลลาเจน อ่อหลวดเมื่อสักครู่ที่เราเขาทำให้เราดูนะ ไม่ได้จิ้มกับซอสศรีราชาเหมือนเมืองไทยด้วยนะครับแต่ว่าจิ้มกับน้ำปลานะครับ รสชาติจะเป็นยังไงนั้นขอกินเมนูอื่นก่อนครับเยอะเหลือเกินนะฮะนางสนมเยอะฮะ กัดแล้วมันลำบากเพราะฉะนั้นทั้งคำ ตับห่านนะฮะที่ฝรั่งเรียกว่าฟัวกราแบบฝรั่งเศสอันนี้เป็นตับห่านฟัวกราแบบไชนีสนะฮะ ดูชิ้นฮะ บักเอฟนะฮะ นั่นเด้งๆเลยนะครับผมโอ้โห ไม่ต้องไปถึงฝรั่งเศสครับ ไม่ต้องไปกรุงปารีสครับมาที่สั้นโถฮะซัวเถา ตับห่านฮะ อย่าลืมนะครับ ข้าวต้มครับ ฟิน เมนูนี้ครับต่อเนื่องเลยครับ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับเป็นเมนูโปรดของพี่สุกรีของผมนะครับที่เราไปซัดกันที่เจียทงเฮงนะฮะดูครับพี่สุกรีครับรอบหน้าต้องมาด้วยกันนะครับจริงๆก็บินเลยเชียงใหม่มานิดเดียวนะครับถ้าจากกรุงเทพเนี่ยบินเลยมาอีกนิดเดียวนะฮะก็จะถึงซัวเถานะฮะ มาซัดผัดหอยทรายที่นี่นะครับ ไม่แปลกใจที่ วัตถุดิบที่ดีที่สุดของเมืองนี้นะฮะ จะต้องถูกเถ้าแก่เนี่ยใช้เงินสดนะฮะไปกระชากมาไว้ที่นี่นะฮะ ของมันดีจริงๆครับ
เอาตรงๆคือไม่ได้โม้นะครับมันเยี่ยมจริงๆเลยแต่ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยผมไม่สามารถจะเอารสชาติโอชะพวกนี้เนี่ยยัดใส่ไมค์แล้วก็กล้องไปถึงคุณผู้ชมได้ครับใครอยากจะมาลองสัมผัสด้วยตัวท่านเองนะครับไทยคำจีนคำเราจัดแล้วนะครับมาด้วยกันกับผมประวิทย์พามาเองเลยครับกินอีกรอบก็ไม่มีปัญหานะครับโทรมากันได้ครับถ้าสนใจ 0829424494 0829424494 หรือแอดไลน์ไทย Chinese Tour นะครับช่วงนี้โฆษณาพอแล้วครับขอกินต่อ
อาหารแต้จิ๋วนี่ครับอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศจีนนะครับทำไมถึงได้ทำมาอร่อยขนาดนี้นะครับเป็นตำรับกึ่งๆชาววังนะเพราะว่าในสมัยราชวงศ์ซ่งนะฮะตอนนั้นมีชนกลุ่มน้อยเนี่ยตีมาทางเหนือนะฮะอาณาจักรของจีนในยุคโบราณนั้นนะก็ต้องมีการอพยพลงใต้มาทำให้เมืองหลวงเนี่ยไปอยู่ที่นครหางโจวนะฮะแล้วก็ข้าราชการส่วนหนึ่งพวกผู้ดีฮะมาอยู่แถบนี้นะครับก็นำวัฒนธรรมอาหารนะครับตำรับต่างๆมาไว้ที่นี่ด้วยนะครับครั้งหนึ่งนะครับมีเรื่องเล่านะฮะว่ากัมพูชาเนี่ยมีการสถาปนาทางการทูตกับจีนนะฮะพวกข้าราชการทางการทูตก็ไปอยู่ที่ปักกิ่งนะบอกโอ้โหกินไม่ค่อยคล่องคอเท่าไหร่นะครับสำหรับอาหารทางเหนือนะครับก็บอกทางจีนครับว่ามีไหมอาหารแต้จิ๋วมีไหมโอ้โห ท่านโจเอินไหลนะฮะนายกในสมัยนั้นนะครับก็งงเลยนะครับเพราะว่าแต้จิ๋วกับปักกิ่งมันไกลกันเหลือเกินนะครับสุดท้ายนะครับทนไม่ได้ครับเพราะว่าคนกัมพูชาก็ถือว่าเป็นแขกนะฮะโทรศัพท์มาบอกให้ทางแต้จิ๋วเนี่ยช่วยส่งเชฟครับขึ้นไปทำอาหารให้กับทางทูตของกัมพูชาแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับประทานกันครับคิดดูว่าอาหารแต้จิ๋วมันดังขนาดไหนครับ หลังจากประวัติศาสตร์ไปแล้วนะครับเข้าเรื่องกินต่อครับผมนี่ครับขออนุญาตครับ อ่อหลวนนะฮะหรือว่าที่เมืองไทยเรียกหอยทอดนะฮะ เขาจิ้มกับ น้ำปลาครับโอ้โหมันยังไงเนี่ยมันยังไงนะฮะ นิดนึงครับนี่ครับอ่อหลัวจิ้มน้ำปลาครับ เดี๋ยวกินแล้วบอกนะครับ ถ้าเกิดใส่ซอสพริกเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นพริกถูกไหมครับ พอไม่ใส่ซอสพริกเนี่ยเป็นน้ำปลาเนี่ยมันเป็นกลิ่นทะเล แล้วก็กลิ่นหอยฮะ ลงตัวในแบบแต้จิ๋วครับ เยี่ยมครับ
ท้องถิ่นแต่ละแห่งสร้างอาหารการกินและวิถีชีวิตของผู้คนเฉพาะแบบ อย่างแถบแต้จิ๋วซัวเถานี่ถือว่าคนไทยเราคุ้นเคยมากๆครับ เพราะว่าคนไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่ก็มีบรรพบุรุษอพยพมาจากที่นี่นะครับ หน้าตาของคนแถวนี้ครับก็จะคล้ายๆกับแถวเยาวราชบ้านเรา พวกเขาครับได้ช่วยนำเอาขนบธรรมเนียมรวมถึงวัฒนธรรมการทำอาหารเนี่ยขึ้นเรือสำเภาติดตัวมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำพะโล้ลูกชิ้นหรือว่าผักดองต่างๆของคนแต้จิ๋วเนี่ยถือว่าขึ้นชื่อมากเลย ที่เมืองไทยก็มีเจ้าดังที่เด็ดอยู่หลายร้านด้วยกันที่ถูกปากพวกเรานะครับ แต่ถ้าอยากรู้ว่าของดั้งเดิมเป็นแบบไหน ก็ต้องบินมาจีนครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ง่ายแล้วก็ใกล้นิดเดียวเอง
ไม่ต้องให้ใครช่วย กินข้าวต้มแล้วไม่เติมข้าวนี่เหมือนกับไม่ให้เกียรติกุ๊ก ปกติมีแต่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองนะฮะอันนี้เป็น ยอดเยี่ยมกระดองดองนะฮะ ต้องใส่ไอ้พริกน้ำส้มลงไปในกระดองนะฮะกลิ้งฮะกลิ้งฮะไม่ใช่คั่วกลิ้งนะฮะ โอ้โหดูครับ กินกับข้าวต้มครับมือเลอะหมดครับ ครับ ดูครับ อูมามิ มันรสชาติอูมามิแบบญี่ปุ่น ดูครับโอ้โห เฉพาะจานนี้จานเดียวนะครับ 5,000 บาทนะครับ 1,000 หยวนเต็มๆนะฮะ
เบรกแตกครับ ขูดเป็นกะทิเลยนะครับ ต่อครับคำที่3แฮตทริก อาเฮียแถวนี้กระซิบบอกนะฮะอาเฮียแถวนี้นะฮะข้างๆนะบอก ปูนะฮะภาษาแต้จิ๋วออกเสียงทำนองว่าหอยนะฮะหอยหอยอะไรทุกอย่างนะฮะหอยไม่ใช่หอยนะฮะหอยภาษาแต้จิ๋วแปลว่าปูนะครับเจียหอยนะฮะเจียแฮนะฮะกุ้งกับปูนี่ยาโดบชั้นดีของคนแต้จิ๋วครับสำหรับหนุ่มๆครับ กินนี่ทั้งคืนนี่ไม่ได้นอนฮะ เรื่องของวัฒนธรรมการกินกับคนแต้จิ๋วนี่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้เลยนะครับปีหนึ่งนะ4ฤดูนะครับก็จะมีการบอกว่าช่วงไหนควรจะกินอะไรถ้ายังจำตอนอากงอาม่าเราเคยบอกเราตอนเด็กๆได้นะครับก็จะบอกว่าฤดูนี้กินอันนี้หรือว่าคลอดลูกเสร็จแล้วกินอันนี้นะครับก็คืออาหารเป็นยานะครับที่ตั้งของภูมิภาคตรงนี้นะครับคือบริเวณเส้นรุ้งที่23องศาเหนือนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยในแต่ละปีเนี่ย23องศาเซลเซียสซึ่งถือว่าเป็นอุณหภูมิที่เราเปิดแอร์กันที่บ้านครับเป็นอุณหภูมิที่เราชื่นชอบมากที่สุดแล้วก็ร่างกายนั้นสบายมากที่สุดนั่นก็ทำให้อาหารนานาชนิดนะครับรวมถึงบรรยากาศนะครับแล้วก็อารมณ์ของผู้คนนะครับ มันดีตามไปด้วยครับก็ใครที่เป็นลูกหลานแต้จิ๋วนะครับก็จงภูมิใจนะครับว่ารากเหง้าของเรานะครับมาจากที่นี่นะครับ ข้าวหวานนานาชนิดมีให้เลือกสรรที่แต้จิ๋วซัวเถาไทยคำจีนคำรายการจีนอะไรยังไงแต้จิ๋ว The Series เรายังถ่ายทำรายการกันอยู่ที่นี่อีกหลายตอนครับเตรียมจะคลอดผลงานออกสู่สายตาทุกท่านอย่างต่อเนื่องอย่าลืมกดติดตามเพจของเรานะครับไทยคำจีนคำสีแดงครับแล้วก็ YouTube AWAKE Media เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานนะครับขอบคุณมากเลยแล้วก็อย่าลืมครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะมาเที่ยวด้วยกันกับเรานะครับมากินของอร่อยๆกันแบบนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับที่ 0829424494 0829424494 ทีมงานรอรับสายให้ข้อมูลและพาทุกท่านมาตามหาความสุขที่สัมผัสได้ด้วยปลายลิ้นแบบเดียวกับเราครับ